มันก็เข้ากัน แต่ถ้าคนตรวจสอบพระไม่มีศีล คนตรวจสอบพระไม่มีศีลไปตรวจสอบพระไม่มีศีลโอเค คนตรวจสอบพระมีศีล คนตรวจสอบแล้วก็ไปตรวจสอบพระที่มีศีลย่อมโอเค แต่คนไม่มีศีลไปตรวจสอบพระมีศีล อันนี้เริ่มไม่โอเคแล้ว อนันตริยกรรมแก้ได้ไหม ถ้าแก้ไม่ได้ ทำยังไงบ้างทำอะไรไม่ได้จ้ะแก้ไม่ได้คือทำอะไรไม่ได้ อนันตริยกรรมจบนรกอย่างเดียวแก้อะไรไม่ได้อีกแล้ว แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่านั่นเราทำอนันตริยกรรมจริงๆไหมการทำอนันตริยกรรมไม่ง่ายนะ เขากะจะเอาให้ได้ใช่ไงสรุปใครผิด มันจะมาสรุปใครผิดได้ยังไง มันยังสรุปอะไรไม่ได้เท่านั้นแหละ มันต้องไปว่ากันตามเอกสารหลักฐาน มันจะมาบอกสรุปผิดถูกตอนนี้ไม่ได้ เราแค่ได้รักษาระยะตอนนี้ทุกคนบริสุทธิ์ ทางเยอรมันก็บริสุทธิ์ทางวัดก็บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ทั้งคู่ เพราะอะไรยังไม่เข้าสู่กระบวนการตอนนี้มันยังไม่เป็นคดีเลย ต้องรอให้เป็นคดีก่อน แล้วก็สู้คดีกัน ใครชนะคนนั้นแหละบริสุทธิ์ ใครแพ้ก็คือคนนั้นไม่บริสุทธิ์ และอย่ามาพูดว่าชนะเพราะเส้นใหญ่ไม่แฟร์อันนี้ไม่แมน อันนี้อย่ามาพูด ชนะคือชนะศาลตัดสินนั่นคือศาลตัดสินใครแพ้ก็ต้องยอมรับไปตามความเป็นจริง อย่ามาพูดนู่นนี่นั่น ไม่เขาจะตีกันว่าเป็นเงินวัดไงมึงเข้าใจไหมเนี่ยแหละปัญหาของให้พระไปเป็นเจ้าพนักงานกูนะไม่อยากสมมุตินะถ้าวันหนึ่งกูบวชแล้วกูมีอินทรีย์บารมีเพียงพอในการได้เป็นเจ้าวาดนะกูจะไม่เป็น กูจะเป็นแค่ครูบาอาจารย์นั่งอบรมสั่งสอนลูกศิษย์กูจะไม่เป็นเจ้าวาด เพราะว่ามีปัญหาเยอะมาก เนี่ยมึงดูปัญหาของการเป็นเจ้าวาดนี่แหละปัญหากูจะไม่เป็นเด็ดขาด ไม่เป็น เรื่องเยอะต้องมานั่งทำบัญชีวุ่นวายลงรายละเอียดนู่นนี่นั่น โคตรโคตรวุ่น แล้วกูจะไม่บริหารจัดการเป็นวัดกูจะบริหารจัดการเป็นมูลนิธิ ง่ายกว่าเยอะ กูรอมูลนิธิอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวรอมูลนิธิเสร็จเนี่ย ถ้ากูมีโอกาสได้ทำสถานปฏิบัติธรรมจริงๆนะกูจัดตรงทุกอย่างในมูลนิธิหมดทั้งหมดตั้งแต่แรกจนสุดท้ายกูจะเอาเข้ามูลนิธิทั้งหมด แล้วจะชี้แจงแจกแจงออกมาเป็นรายละเอียดเลยแล้วกูจะทำแบบชี้แจงเหมือนสมัยที่กูทำชี้แจงกับเพจ Facebook อะกูจะทำชี้แจงแบบเดียวกันเลย เขาห้ามมีมูลนิธิไม่ใช่เหรอคะใครห้ามอีกอะมึงไปเอามาจากไหนเขาห้ามมีมูลนิธิ อีนี่ก็พูดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยเปื่อย เขาว่าใครห้ามมึง เขามีมูลนิธิกันเต็มไปหมดมึงบอกว่าห้ามมีมูลนิธิ อ๋อมูลนิธิใกล้เสร็จแล้วเหรอ ตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วมูลนิธิ
อยู่ที่วังชยาครับ
อ๋อเหรอ ไปถึงนานหรือยังวังชยา
เพิ่งถึงได้สักพักหนึ่งครับ
อืม
ถ้าอีกไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะโทรหา
เออโอเค
รอดูก่อนครับ
สดค่ะเรื่องมูลนิธิเรื่องวัดเรื่องมูลนิธิเรื่องวัดวัดทำไมนะ เยอรมันทำมูลนิธิยากมากถ้าใช้ส่วนตัวจะง่ายกว่าถูกกฎหมายเยอรมัน กูพูดถึงมูลนิธิที่กูจะจัดปฏิบัติธรรมที่กรุงเทพที่ประเทศไทยเกี่ยวหาอะไรกับเยอรมัน กูจะไปทำหาอะไรเยอรมัน กูหมายถึงมูลนิธิที่ประเทศไทยนี่ กูจะไปทำหอขากอะไรเยอรมัน ไปเรื่อย มูลนิธิคนตื่นธรรม
ธรรมสถาน
จะ มูลนิธิไม่ใช่อันนั้นมันมูลนิธิ
เอ่อ
มูลนิธิคนตื่นธรรมแต่ฐานปฏิบัติธรรมจะเป็นฐานปฏิบัติธรรม
ครับ คน
ตื่นธรรมสถานคนตื่นธรรมสถาน ชื่อสถานที่อ่ะคนตื่นธรรมสถาน
สำนักปฏิบัติธรรมคนตื่นธรรมสถาน
ใช่
ครับ
ไม่เอาไม่อยากไม่ชอบคำว่าสำนักเลยเขาใช้คำว่าคนตื่นธรรมสถานพอละ
อ๋อครับ
คนตื่นธรรมสถาน ชื่อสถานที่อะนะ
ครับ
คนตื่นธรรมสถาน ร่วมด้วยช่วยกัน คนตื่นธรรมสถาน กูจะเป็นเจ้าสำนักบูลิมมะเนี่ย ใช้คำว่าสำนักเนี่ย ชื่อแปลกๆไม่แปลกหรอกจ้ะชื่อสวยเพราะ คนตื่นธรรมสถาน ใช่ แบบนั้นเลยคนตื่นธรรมสถาน
เดี๋ยวไอ้เจ้าหมอนกิ่วคนที่พิการนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวได้ยินนะเดี๋ยวก็ไปทำเดี๋ยวไปทำป้ายคนตื่นธรรมสถาน
เอออาจารย์จะให้มันเจล AI อ่ะ
นะ
เป็นรูปเนี้ย
รูปไหนครับอาจารย์สอนผมหน่อย
เนี่ย
อ๋อ
นั่งพับเพียบ
ได้ครับ
อย่างนี้เลย อยากให้มันทำเจลรูปนี้ให้หน่อยน่ารักดี กระโถนไม่อยากให้เป็นวงๆแบบนี้อยากให้เป็นแบบลายกระโถนจริงๆหน่อยแล้วก็อยากให้กระโถนใบใหญ่กว่านี้นิดนึงเงี้ย แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น ตัวการ์ตูนกระโถนอ่ะ
ครับ
ก็ตัวการ์ตูนกระโถนของเรามีอยู่แล้วไม่ต้อง
ครับ
ไปอยู่เลยเดี๋ยวกูทำสถานปฏิบัติธรรมจริงๆใครจะไปอยู่ก็ไปอยู่ได้แต่ต้องอยู่ในกฎระเบียบ ไม่ใช่ว่าอยู่แบบอิลุยฉุยแฉะมาแดกมานอนไม่ได้นะจ๊ะมาแล้วต้องภาวนามาแล้วต้องมาทำงานมาแล้วต้องมาเกิดประโยชน์ไม่ใช่มาแดกกันมานอนกัน ไม่ได้สร้างอะไรใหญ่โตก็ปลูกป่าอย่างเดียว ปลูกป่า ใครจะไปช่วงแรกนอนเต็นท์จ้ะ ขี้เยี่ยวก็ขุดดินขุดหลุม ยุคแรกยุครุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่งก็คือแดกกับดินกินกับทรายจ้ะ ขี้เยี่ยวก็คือขุดหลุม ส้วมซึม ก็คือมึงขุดหลุมเสร็จปุ๊บก็คือขี้เสร็จปุ๊บก็เอาน้ำราดให้ซึมไปนิดนึงแล้วก็เอาดินกบ นี่คือส้วมซึมจ้ะ
เป็นปุ๋ยฮะ
เป็นปุ๋ยกับต้นไม้ใบหญ้าเพราะว่าช่วงแรกเป็นยุคของการปลูกต้นไม้ต้องอาศัยปุ๋ยคอกเยอะ รุ่นบุกเบิก รุ่นปลูกป่ากูตั้งชื่อก่อนรุ่นปลูกป่า งูจะกินไหมคะงูจะจกหอยจกหามมือเลยของมือเถอะ ป้องกันตัวเองแล้วกัน รุ่นลงเสาเอก ช่วยกันคนละไม้คนละมือช่วยกันเอาผูเอาจอบเอาเสียมไปขุดปลูกต้นไม้กัน แต่ตอนแรกอันดับแรกคือต้องซื้อที่ดินก่อน อันดับสองคือ เริ่มปลูกป่า ตรงนั้นไม่จำเป็นต้องถมที่เลยเนาะ
ไม่เลยครับ
ไม่จำเป็นเลย
ไม่เลย
อ๋อแต่ถนนมันสูงกว่าที่มันเสมอกับที่นะถ้าหน่อยเขาตัดเข้ามามันจะสูงกว่าที่ดิน
ใช่
อาจารย์คิดว่าน่าจะต้องมีการถมหน่อยนึงแหละ
ผมนิดนึงครับ
ใช่ยังไงไอ้บนเนินสูงๆก็ไม่จำเป็นแต่
ไม่ต้องครับ
ด้านหน้าเนี่ยต้องถม แล้วเราว่าขุดสระซะหน่อยเอาไว้สำรองน้ำ
จริงๆถ้าอาจารย์ อยากเอามันเกลี่ยไม่ได้เนาะมันเกลี่ยจาก ไม่ได้
เดี๋ยวเราต้องขุดสระน้ำเอาไว้เก็บน้ำ ช่วงแรกๆยังไม่มีไฟฟ้าเข้าก็ติดแผงโซลาร์เซลล์ ติดแผงโซลาร์เซลล์รับไฟไม่เป็นไรกูมีคนติดแผงโซลาร์เซลล์ไร้ส้ม ได้ส้มละสยามคอนเน็ก ติดแผงโซลาร์เซลล์เอาไว้ใช้ ซากไอ้จิ๋วเราไม่เจอหรอกงัวไปแดกจะเจออะไรซาก งัวไปแดกมันก็แดกทั้งชุดนั่นแหละ ที่รอบๆเขาเผาป่าข้าวโพดไหมเขาเผานะ
เผาครับเผา
ใช่เขาเผาวิธีการเดียวคืออะไรรู้ไหมเราต้องกว้านซื้อให้หมด วิธีการเดียวคือรอบแรกเราจะซื้อที่ดินที่เราซื้อก่อน พอเวลาเราทำไปทำอะไรไปเราเริ่มมีเหตุปัจจัยเราก็ซื้อต่อ จนมันไม่เหลือบริเวณนั้นนะเราก็ เหลือเฉพาะเราเอาบริเวณเฉพาะด้านหน้าเราทั้งหมดอ่ะทั้งเวิ้งเลยอ่ะ จะส่งผลอะไรไหมไม่ส่งผลหรอกก็เต็มที่แค่เขม่าวควัน มัน
ที่เขาเผาเพราะว่ามันไม่มีคนไปอยู่
ใช่มันไม่มีคนไปอยู่
เรามีคนแล้วเขาไม่กล้าเผา
ถ้ามีคนไปอยู่เขาก็จะไม่กล้าเผาหรอกอีกอย่างหนึ่งถ้าเราปลูกต้นไม้เยอะ
ใช่
เป็นป่า
มันก็ไม่เข้ามาใช่ครับ
มันฝุ่นจะเข้าไม่ถึงต้นไม้มันจะกรองฝุ่นหมด
ครับ
เขาถึงพยายามให้กรุงเทพปลูกป่าเพื่อลด PM 2.5 ไงเป็นวิธีเดียวเพราะว่าต้นไม้มันช่วยซับกรองฝุ่น เพราะฉะนั้นเราอยู่ในพื้นที่ป่าไม่ต้องกลัวเลยเรื่องฝุ่นเนี่ยตัดจบไปได้เลยแต่อยู่ในพื้นที่โล่งพื้นที่เมืองเนี้ยเรื่องฝุ่นนี่เป็นปัญหามาก ใช่อากาศเป็นมลพิษ แต่ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ป่าเงี้ยอากาศเป็นเพราะนั้นก็ต้องกว้านซื้อในบริเวณเราให้หมด บริเวณเราอะกว้านซื้อให้หมด ถ้ามีเหตุปัจจัยนะซื้อไปเหอะที่ดินอะซื้อเข้ามูลนิธิไว้ แล้วก็ทำสถานปฏิบัติธรรมค่อยๆไล่ไปไล่ไปไล่ไป มันก็จะอยู่กับเราไปตลอดอย่างเงี้ย วันหนึ่ง ไม่มีใครอยู่ตายไป ก็ยังมีคนขึ้นมาทดแทนดูแลเป็นสถานปฏิบัติธรรมต่อไปได้สร้างคนขึ้นมาทดแทนถ้าไม่ได้ก็ตกให้เป็นแผ่นดิน ของวัดวาอารามสละไว้เป็นของวัด เพราะมูลนิธิเนี่ยมันมีทายาทอยู่แล้ว มีทายาทรับมรดกของมูลนิธิก็จะเป็นมูลนิธิด้วยกัน ซึ่งเราเอาเข้ามูลนิธิไหนก็ได้การจดครั้งแรกเนี่ยเราจดไปแล้วเนี่ยเป็นทายาทเราจะเปลี่ยนทายาทในการรับก็ได้ วันนี้เราเอามูลนิธิวัดนี้มาวันหน้าเราเปลี่ยนมูลนิธิไปวันมูลนิธิอื่นก็ได้ อย่างเงี้ยแล้วก็โอนให้ ก็โอนเข้ามูลนิธิไหนก็ได้ที่เป็นวัดป่าวัดเขาอย่างเงี้ยก็มีมูลนิธิก็ขอไปขอแล้วก็เอาทายาทใส่ไว้วันหนึ่งที่นี่ตาย เราอยู่ไม่ได้ก็ให้อีกที่หนึ่งบริหารจัดการแทน ไปรุ่นที่5จะได้นอนคอนโดไม่มีจะคอนโด ปลูกตะพาและคอนโดไม่สัปยะ วัดสถานที่ปฏิบัติมึงจะมาให้ปลูกคอนโด แต่ถ้าคนมันเยอะนะมันก็ไม่แน่เนาะ
ครับ
ถ้ามันมากันจัดๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันก็อาจจะต้องอะไรเงี้ย แต่มันไม่วิเวกอะคอนโดอะ มัน
ก็อาจจะแค่แบบแค่ขึ้นไปนอน
นั่นแหละมันไม่วิเวกแต่ถ้ามันเยอะจัดไง
ใช่ครับ
มันเยอะจัดที่พักก็จะไม่พอ
ครับ
ก็กางเต็นท์นอน
ครับ แต่จริงๆนะถ้าตั้งกฎไว้เลยว่า ใครจะมาพักก็คือเอากฎมานอนเอาเต็นท์มากาง
ใช่เอาเต็นท์มากางน่าจะดีกว่า ไม่อยากสร้างอะไรเยอะแยะ เป็นคนไม่ชอบสอไม่ชอบอะไรก่อก่อสร้างสร้างอยากให้มันเป็นป่า
ผมไม่ ผมไม่นอนศาลา
ใจอาจารย์อยากมีศาลาหลังเดียว
ครับ
ศาลาใหญ่หลังหนึ่งไว้ฟังธรรม มีกุฏิ มีที่พักอะไรเงี้ยแล้วก็มีโรง อาหารอย่างเงี้ย โรงฉันน้ำปานะฉันอาหารกินอาหารอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรือนเก็บของมันต้องมีอยู่แล้ว เรือนเก็บของก็อาจจะอยู่เรือนเดียวกันกับน้ำปานะก็ได้ ศาลาย้อมผ้าเนี่ยทำแค่เนี้ยพอแล้วมันไม่มีอะไรอย่าไปก่อไปสร้างโรงครัวอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ควรจะไปก่อไปสร้างอะไรเยอะแยะทำเฉพาะที่จำเป็น เรียบง่ายตามวัดป่าวัดเขา เพราะมันเป็นสถานที่แห่งการปฏิบัติ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ป่า ป่านี่สำคัญที่สุด
นอนนอนศาลานะครับก็มาเยอะก็นอนบนศาลานะ
ใช่ ใช่ใครนอนเต็นท์ไม่ได้ก็นอนศาลา
ใครอยากสบายก็อยู่บ้าน
ใช่ใครสบายก็อยู่บ้าน มาลำบาก แต่กุฏิมันมีอยู่แล้วแหละ กุฏิก็มีไว้ให้สำหรับคนที่อยู่ประจำประจำอะไรเงี้ย ก็มาอยู่มาพักผ่อนของตัวเองกุฏิใครกุฏิมันมีห้องน้ำ มีห้องน้ำในตัวง่ายสุดรู้ไหมคืออะไรบ้านน็อกดาวน์สั่งซื้อมาโยนลงเลย บ้านน็อกดาวน์ง่ายดีทำเสา ไม่ต้องเทพื้นยังได้เลยลงเสาอย่างเดียววางบนเสาเลยยิงน็อต ยึด ให้อยู่ทำเอาแผ่นพื้นมาพามทำทางจงกรม บ้านน็อกดาวน์ธรรมดาธรรมดาหลังละ50,000 บาทก็พอแล้ว30,000หรือไม่งั้นจ้างคนมายิงทำมันก็จะถูกหน่อย ต่อห้องน้ำในตัว แล้วก็ทำทางจงกรมด้านนอก สบายแล้ว น็อกดาวน์มันอยู่ไม่ทนมันไม่มีอะไรอยู่ทนแล้วมึงจะเอาอะไรอยู่ทนล่ะ ปูนมันก็อยู่ไม่ทนเหมือนกันอ่ะ แล้วปูนเวลามันไม่มีใครอยู่นานๆมันก็ รกร้างว่างเปล่า กูไม่อยากสร้างถาวรกูอยากให้มันเคลื่อนย้ายได้ ไม่ต้องสร้างเยอะสร้างเฉพาะที่จำเป็น พวกบ้านน็อกดาวน์เนี่ยมันจะต้องสร้างเฉพาะคนที่อยู่ตลอดคนไม่อยู่ตลอดไม่สร้างไม่ต้องมาอยู่บ้านน็อกดาวน์ไปกางเต็นท์นอนมา5 วัน 7 วันไม่ต้องมาอยู่ไปกางเต็นท์นอนมาวัน2 วัน 3 คืน อยู่เต็นท์
พวกดูแลวัดดูแลอะไรเงี้ย
มันต้องบ้านน็อกดาวน์มันต้อง
คนที่จะต้องอยู่นั่นยาวๆ
พวกดูแลวัด หรือพวกมาปฏิบัติเป็นเดือนอย่างเงี้ยให้อยู่ได้อย่างเงี้ย
แต่เจ้าของที่เขาบอกว่าลิงเยอะเรายังไม่เคยเจอลิงเลยนะครับ
เออเขาบอกมีลิงกูไม่เห็นลิงสักตัว
เขาบอกว่าลิงมันเยอะครับแต่เราไม่เคยเจอลิงสักตัวหนึ่ง
แต่ลิงมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะโยกไปโยกมาที่อ่ะ
นะครับ
แต่เราไปสองครั้งไม่เจอเพราะว่ามันไม่มีอาหารกินไงเขาน่าจะเป็นฤดูเพาะปลูกเพราะเราไม่เคยไปฤดูเพาะปลูกไง
อ๋อถ้ามันมีพวกข้าวโพดเยอะๆอะไรเงี้ยมันน่าจะมีครับ
ใช่เอาแต่อีกหน่อยมันเป็นสถานที่ปฏิบัติมันก็จะไม่มาแต่ก็ไม่แน่บางทีมันก็มาหาอาหารอะไรเงี้ยเพราะเรามันมีอาหารกินมีข้าวกินมันก็จะมา
ครับ วันนั้นอาจารย์ขึ้นไปยอดอาจารย์เห็นอีกฝั่งหนึ่งไหมครับ
ก็เป็นป่าเป็นภูเขาเหมือนกัน มันก็ยังกั้นด้วยภูเขาอยู่ ก็ลงไปเป็นเหวอ่ะแล้วก็ขึ้นมาเป็นภูเขามันมีภูเขาซ้อนอีกลูกหนึ่ง กางเต็นท์นอนถ้าเกิดมีฝน ก็แล้วมันมีฝนมันก็ปิดเต็นท์สิมันจะเป็นอะไรเต็นท์มันมึงเต็นท์เขากันฝน มึงก็พูดอะไรไปเรื่อย เต็นท์มันกันน้ำจ้าไม่ใช่มุ้ง มุ้งกับเต็นท์มันคนละอย่างนะจ๊ะอันนี้เขาเรียกว่าเต็นท์จ้าเต็นท์เขากันน้ำมุ้งไม่กันน้ำจ้ามุ้งกันยุง กลัวน้ำไหลน้ำอะไรจะมาไหล
ก็มีทางน้ำครับ
หลวงตาสินทรัพย์บอกจะให้ที่อาจารย์60ไร่ไม่ใช่เหรอคะ บอกเมื่อไหร่กูยังไม่เห็นรู้เรื่องเลย หลวงตาจะมาให้ที่ดินกูเรื่องอะไร กูยังไม่รู้เรื่องสักอย่าง ถ้าให้แล้วที่ทำเลดีกูไปเลยนะกูบอกให้ กูเปิดตูดแนบทันทีเลย รีบสร้างเลยกูแล้วระหว่างสร้างกูจะไปอยู่ที่นั่นด้วย ไม่รู้มันใครพูดกูยังไม่รู้เลยเนี่ยกูทำไมจะให้กูทำไมกูไม่รู้อ่ะ คนไม่ได้ให้กลับรู้เฉยเลยว่าจะให้กูแต่กูคนรับกูยังไม่รู้เลยว่าท่านให้กู60ไร่ เว้ยงง พูดไปเรื่อย พระมีครัวส่วนตัวคิดเห็นยังไง พระไม่มีครัวจ้ะ เนี่ยปัญหาพวกมึงเนี่ยโดนปั่นกันซะเละเนี่ยความโง่ของคนไม่ตรวจพิสูจน์ ตู้เย็นที่มึงเห็นน่ะมันไม่ใช่ของวัด ครัวก็ไม่ใช่ของวัดมันบ้านเขาบ้านโยมอุปถาก เนี่ยมึงไม่ตื่น มึงโดนเขาปั่นจะเละเทะไปหมดเชื่อข่าวลวงข่าวเพ้อเจ้อเละเทะไปหมดว่านี่คือตู้คำว่าที่เขาอธิบายว่านี่คือของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ทั้งหมดความหมายคือเขาทำไว้ทำกับข้าวถวายวัดทุกวัน มึงก็ไม่ตื่นนั่นมันบ้านโยมอุปถาก ตู้เย็นบ้านโยมอุปถากตู้เย็นเขา แต่ตู้เย็นใบเนี่ยเขาทำแยกไว้ เพื่อถวายพระคึกฤทธิ์ทำอาหารถวายทุกวัน โอ้ยตาย เนี่ยมันแยกแยะกันไม่เป็นใครปั่นอะไรเชื่อหมด ใครพูดอะไรเชื่อหมด เริ่มแยกแยะกันไม่ได้ ไปเรื่อย เนี่ยคนเรานะสังคมยุคเนี่ยมันใส่ร้ายป้ายสีกันง่ายมากเราเนี่ยสร้างกิเลสแห่งการเกลียดชังกันง่ายมาก โคตรง่ายมาก ใครลงอะไรนิดเดียวเราก็เชื่อแล้วไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงด้วยซ้ำเราเชื่อไว้ก่อนละ ฝนตกอะเนี่ยอาจารย์กำลังกลับบ้าน
ตกครับอาจารย์
ฝนตกหนักไปแล้วแน่เลยเนี่ย
ใช่ครับ